เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ด้านหลังติดแม่น้ำครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง พื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางวา ราคาคุ้มๆเลย ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเอง บ้านหนึ่งหลังครับ สองหลัง ก็ไปรีโนเวทอยู่ใส่กันได้ บรรยากาศดีร่มรื่น มีพื้นที่เหลือไปทำประโยชน์อีกเยอะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมโอน อยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า มีเพื่อนบ้าน แต่ไม่แออัดนะครับ ด้านหลังก็ติดแม่น้ำด้วย ทำศาลานั่งเล่นริมน้ำท่าน้ำก็ได้สบายๆ บริเวณด้านหลังครับแม่น้ำใหญ่ ด้านหน้าติดถนนมีรั้วอาณาเขตชัดเจนนะครับ มีเพื่อนบ้านราคาถูกๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ้านสวยๆถูกๆ แปลงนี้อยู่อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง อยู่ใกล้กับตลาดหมูเปิ้งแค่ สอง กิโล ใกล้ตลาดป่าซาง สิบ กิโล ใกล้สนามบินเชียงใหม่ สี่สิบ กิโล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ